สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนกากบาททับรูปที่แสดงจำนวนการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและการเขียนตัวหนังสือนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ข้อ สาม เขียนกากบาททับรูปที่แสดงจำนวน เก้า มาดูภาพแรกนะคะนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดรูปต่อไปภาพที่สองนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดรูป นับภาพที่สามพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้ารูปภาพที่หนึ่งมีเจ็ด ภาพที่สอง แปด ภาพที่สาม เก้า กากบาททับภาพที่เท่าไหร่คะที่แสดงจำนวนเก้า กากบาททับภาพที่สามค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสี่ เขียนตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนเก้า มาฝึกเขียน ตัวเลข เก้า ฮินดูอารบิกนะคะ จากหมายเลขหนึ่ง โค้งลง โค้งลงโค้งขึ้น เป็นการเขียนเลขเก้าฮินดูอารบิกค่ะ มาฝึกเขียนเลขเก้ากันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ต่อไปมาฝึกเขียนเลขเก้าไทยนะคะ เขียนหัวกลมๆ โค้งขึ้น ลากลง โค้งขึ้น ลากหาง เป็นการเขียนตัวเลขเก้าไทยค่ะ มาฝึกเขียนเลขเก้าไทยกันค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ต่อไปมาเขียนคำว่าเก้าค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการเขียนกากบาททับรูปที่แสดงจำนวน การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ